ที่ตำบลวังโบสถ์ วัดสระหมื่นเชียงนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่า วัดที่แห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีเรื่องเล่าขานแล้วก็เป็นเมืองโบราณนะครับ วัดนี้ตั้งมาเนี่ยประมาณเจ็ดหรือแปดสิบปีนะครับพระอาจารย์ ก็มีพระอาจารย์ดุลนะครับที่มา เป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับ
ละละ
พระอาจารย์ดุลครับวัน
จ้ะ
วันนี้ผมได้ข่าวว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็วัดที่นี่เนี่ย เป็นโบราณสถานที่เยอะมาก มีคนพูดถึงนะครับ อาจารย์เนี่ยได้มาวัด ที่นี่ได้อย่างไรครับที่มาจำพรรษาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
อ๋ออาตมาภาพ ได้มาจำพรรษาที่วัดสะหมื่นเชียงแห่งนี้ก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณถึงปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาสามพรรษาที่มาจำวัดที่สะหมื่นเชียงแห่งนี้นะ
ครับ ครับ
แต่ก็มีญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ที่ว่ามีสื่อสารได้
อืม
โยมเข้ามาบอกกล่าว
อืม
นะมาบอก อาตมาว่า อยู่ในบริเวณเขตวัดสะหมื่นเชียงเนี่ย มีแต่ของเก่าของโบราณทั้งนั้นนะ
อืม
เออแล้วก็มีเรือสำเภาเรือหงส์นะ อาตมาภาพไม่ได้พูดเองนะอันนี้อาตมาภาพพูดตามญาติโยมที่ท่านบอก พูดที่ว่ามี มี สัมผัส นะมีสัมผัสที่หก
ครับ
แล้วก็มีญาติโยมบอกอาตมาอีกว่าวัดเนี้ยเป็นวัดเก่า หรือว่าเป็นหมู่บ้านเก่า เขาจึงเรียกว่าบ้านเก่าสะหมื่นเชียง
บ้านเก่าสะหมื่นเชียงคือชื่อเดิมเป็นบ้านเก่าเนอะ
บ้านเก่าชื่อเดิม
ครับ แล้วหลังจากนั้นมาเปลี่ยนเป็น สะหมื่นบ้านสะหมื่นเชียง
บ้านสะหมื่นเชียง
ก่อนที่พระอาจารย์จะมาบวชมีเหตุการณ์ ที่น่าสนใจครับพอจะเล่าได้ไหมครับว่าก่อนบวชเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ที่พระอาจารย์ได้มาบวช
อ๋อพูดถึงว่าการบรรพชาอุปสมบทนี่
ครั้งแรก
อาตมา บวชสองครั้งคุณโยมนะอุปสมบทสองครั้งครั้งแรกนั้นบวชตาม
อืม
บวชครบอายุบวชตาม ตามประเพณี
ตามประเพณี
นะบวช ตามประเพณี
ครบยี่สิบ
ของของอาศาสนาพุทธเรา นะชาวพุทธของเราเนี่ยอายุยี่สิบหรือว่าครบบวชเนี่ยจะต้องได้บวชและบรรพชา
ครับผม ครับ
ตอนนั้นก็บวชอยู่ บวชก็บวชเข้ามาก็บวชเรื่อยๆบวชเรื่อยๆเข้ามาศึกษามา จนได้เจ็ดพรรษา เจ็ดพรรษาแล้วตอนนี้ เหตุการณ์มันเราไม่มองไม่รู้เนาะว่า ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรคงจะเป็นวิบากกรรมก็เลยต้องได้ลาสิกขาบทออกไป
มีมีต้องสึกไปก่อน
ใช่
ก็หลังจากนั้นก็ไปดำเนินชีวิต
เป็นฆราวาสเป็นฆราวาสของประจำวัน
ประจำวันของฆราวาส นานเท่าไหร่ครับถึงจะมา
สิบแปดปีคุณโยม
หลังจากที่บวช
ราสิกขาครั้งแรก
ศึกษาครั้งแรก
สิบแปดปี
จากนั้นก็อีกสิบแปดปีถึงมาบวช
สิบแปดปีถึงได้กลับมารอบสองพอรอบสองแล้วก็
เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์มีมีเหตุการณ์อะไรถึงได้บวชเหตุการณ์นั้นสำคัญมากที่ที่ทำไมต้องกลับมาบวชสิบแปดปีนี่
อ๋อ
เออไม่คิดจะบวชแล้วนะพูดถึงเป็นคนแล้วเนี่ย
อ่าไม่ ที่ว่าเราลาสิกขาไปครั้งแรกนั้นเราคิดว่าจะไม่ไม่ไม่คงจะได้มาบวชครั้งที่สอง
อืมอืม
แต่ตอนนี้ก็คือว่า ร่างกายสุขภาพ
อ๋อ
เจ็บป่วยเจ็บป่วยแบบที่ว่าไม่มีสาเหตุ
อืม
ไม่มีสาเหตุแล้วไปรักษาที่ไหนๆก็
อืม ก็ทำงานปกติเป็นฆราวาส
ใช่
ก็ปกติแต่มีเหตุการณ์วันหนึ่งที่ป่วยป่วยเป็นเป็นโรคอะไรครับอาจารย์
ไปรักษาที่ไหนหมอก็ไม่รู้
อ๋อ
หมอก็ไม่รู้ นะแล้ว
รักษานานไหม
ล่าสุด รักษาโอเป็นสิบปีโยม เป็นสิบปี
อ๋อกว่าจะหายอะนะ
เป็นสิบปี
ไปตรวจที่ไหนก็ไม่เจอ
แต่พูดถึงว่าไม่หายนะคุณโยมยังไม่หายตอนที่ว่าอาตมาตัดสินใจเองอาตมาอยากจะบวช
อ๋อ
อยากจะบวช นะ
อืมอืม
เพราะว่าดูสภาพร่างกายแล้วไม่ไหว
อืม ครับ
อาตมาก็เลยตัดสินใจบวชก็เลยบอก บอกสีกา เพราะว่าตอนที่ว่าไปเป็นฆราวาสนั้นมีสีกา
เอ่อที่ที่ตอนสึกออกไป
ใช่
อ๋อก็มีครอบครัวปกติเหมือน
มีครอบครัวปกติเหมือนมนุษย์
มนุษย์เหมือนฆราวาสทั่วไป
ฆราวาสทั่วไป
อืมครับ
ห้าสิบแปดปี นะ
ก็ป่วยป่วยรักษานาน
ป่วย
ก็ไม่หายสักที
ไม่หาย
เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์พอจะทราบไหมตอนที่เราป่วยอยู่เนี่ยมีมีเหตุอันใดมาบอกไหมว่า
พอทราบอยู่ที่ว่าการป่วยของเราสาเหตุมาจากไหน แต่ตอนนี้เราไม่ไม่ไม่ขอพูดดีกว่าเนาะ
อืมอืมอืม
ไม่ขอพูดดีกว่า
ครับครับเป็นอันว่ามีมีอันที่จะบอกให้ไปบวชนั่นแหละ
จิตใจของเราจิตใจของเรา อยากจะบวช อยากจะมาบรรพชาและอยากจะมา
ไป
ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์
รักษาที่ไหนเป็นเป็นนานแสนนานทีนี้เรารู้สึกว่า
ใช่เป็นสิบสิบปี
โอ้
นะแล้วร่างกายเราก็ทำอะไรไม่ไหว
อืมครับก็ตัดสินใจบวชเลย
อ่าก็คิดว่าถ้าใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ของเรื่องของเขา
อืม
อันนี้มันเรื่องของเรา
แต่เราก็รู้แล้วมีมีสิ่งอะไรที่จะให้บวชละเนาะ ก็มาบวช
ก็คงเป็นไปอย่างนั้นนะ
ครับ
นะ
อ่าเอาก็ไม่ไม่เล่าถึงเนาะมันจะเป็นการพูดไปอีกแบบหนึ่งนะครับแต่แต่แล้วก็ตัดบทอีกว่า
ใช่ ใช่
พระอาจารย์บวชปุ๊บเนี่ย ตัดสินใจบวชเอ่อทางสีกาก็ อนุญาต ลา
อนุญาต
ลาบอก
อนุญาต
อืมบอกทางครอบครัว
จัดงานบวชให้
เอ่อ
นะ
ครั้งแรกไปอยู่ที่ไหนครับ
<laughs> วัดหนองไรวราราม ตำบลนาเฉลียง
ครับ
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
ที่ว่าเป็นวัดที่ว่าอุปชา
อืม
ที่ได้อุปสมบท
ครับ ครับ
เพราะว่าอาตมา ต้นกำเนิดเลยนั้นเป็นคนที่บ้านหนองไร ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ ครับ ก็ได้บวชบวชนานไหมฮะที่จะได้ มา จำพรรษาที่วัดนี้มีอะไรบ่งบอกที่จะได้มาที่นี่
อ๋อบวช พรรษาที่สี่นะมาอยู่ที่วัดสามหมื่นเชียงเนี่ย
อืมอืม
พรรษาที่สี่
ต้นสายปลายเหตุทำไมถึงมาวัดนี้ครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ได้ยินข่าวว่าเป็นอาจจะร้างไม่ร้างอาจจะเพราะว่าวัดนี้เป็นวัดโบราณที่เก่าแก่มาก มี สิ่งอันใดที่ นำพาอาจารย์มาที่วัดนี้ครับ
อ๋ออยู่บ้านหนองไรนั้นก็ไม่ไกล ห่างจากสามหมื่นเชียงเท่าไหร่ แต่พูดถึงว่าเรื่องกิจนิมนต์เนี่ยอาจจะถึงกันบ้าง
อืม
ตอนที่ว่าอาตมาบวชใหม่ๆอาตมาอยู่ที่วัดหนองไร
ครับ
มีกิจนิมนต์อาตมาก็เคยมาที่วัดสามหมื่นเชียง
ครับ
มาในหมู่บ้านสามหมื่นเชียง ก็มาเห็น มาเห็นสภาพวัด แล้วมาเห็นศรัทธาของญาติโยม อาตมาก็เลยมีจิตใจที่อยากจะมาแต่ก็ไม่มีโอกาสได้มา
อืม อ่าก็คือมากิจนิมนต์นี่แหละมาเห็นวัด อยากมาวัดนี้จังเลย
อืม ใช่
เห็นแล้ว น่าจะมาจำพรรษา
ใช่
อ่าก็ก็กลับไปวัดที่หนองไรอีก
ไปหนองไรอีก
อ่าแล้ว
แล้วต่อจากนั้นก็อาตมาภาพก็ไปจำพรรษาที่ห้วยแถลง
อ๋อไปห้วยแถลงอีก
ไปห้วยแถลงแล้วก็ไปลพบุรี
อ๋อ
นะไปลพบุรีแล้วก็ไปที่ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์
อืม ตัวเมืองเพชรบูรณ์เลย
ท่าพล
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 อ่ะแล้ว
แล้วสรุปพรรษาที่สี่นะ
อ่ะสายสี่
จึงได้มีโอกาสได้เข้ามาที่นี่
เป็นยังไงครับก่อนก่อนมาเนี่ย มีมีใครไปนิมนต์หรือว่าเราเราเอ๊ะ อยากมาแล้วมาเองดีกว่าหรือว่า
ไม่ ไม่ไม่มีใครนิมนต์มานะคุณโยมแต่เพียงแต่ว่าวันนั้น
อืมอืม
อาตมาภาพมาธุระข้างในเนี่ย
อืม
ข้างในไปบ่อไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ่าฮะ
แล้วกลับมาก็เลยมาแวะที่วัด
ครับ
มาแวะที่วัดนี้
อืมอืม
ครั้งแรกมาเจอก็มีพระรูปเดียวพระสงฆ์นะมีรูปเดียว
ที่ที่จำพรรษาอยู่วัดนี้
ที่อยู่ก่อนหน้านั้น
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ก็พอรู้จักค่าหน้าตากันอยู่ ท่านก็เลยนิมนต์มาจำพรรษาด้วย
อ๋อ ครับครับ
อาตมาภาพก็เลยตกลงใจมาเลย
มาเลยเพราะว่าใจอยากมาอยู่แล้ว
ใช่วันนั้นมาในวันที่สี่
อืม
มาวันที่สี่
โอ้จำได้เลยใช่ไหมฮะวันที่สี่
วันที่ห้าเข้าพรรษา
อ๋อ
มาปุ๊บเข้าพรรษาเลย
อืม อืมอืม
นะ
ก็ ทำกิจวัตรของพระสงฆ์ไป เอ่อนานนานประมาณแค่ไหนครับถึงจะรู้ว่า เอ่อสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ธรรมดา อาจารย์เข้ามาเนี่ยรู้สึกอย่างไรครับวัดแห่งนี้
อาจารย์อาตมาเข้ามาในในสถานที่นี้รู้สึกว่าเย็น สงบ
อืม
นะ
ครับ
ก็คือว่าจิตใจของเราเนี่ยสงบ ไม่ร้อนไม่รุ่ม
นิ่ง
ใช่
สงบ
อ่า
อาจารย์พอรู้แล้วโอ้โหเมืองนี้นี่ วัดนี้ไม่ธรรมดาเป็นเมืองที่ น่าจะมีที่มาที่ไปเมืองเก่าแก่ใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อ ครั้งแรกที่ที่ทราบว่า ตรงนี้มีสิ่งเทพเทวาเนี่ยมีอะไรมีอะไรมาบ่งบอกพระอาจารย์ไหมครับว่าเอ่อ ท่านมายังไงแล้วก็มาอยู่ยังไงตรงนี้
โอ้ไม่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกอาตมานะ
อืม
ไม่มี แต่อาตมาทราบโดยที่ว่าญาติโยมเขาบอกกล่าว บอกกล่าวว่ามีพระมีพระภิกษุสงฆ์มาหลายรูปต่อหลายรูป
อืม
แม้แต่เพื่อนกัน นะเป็นสหธรรมิกกัน อย่างสนิทสนมก็มาอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกัน นะมาอยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม
มีพระไม่เยอะ
อืม
สูงสุดสองรูป พระสงฆ์
ถ้าเกินนั้นก็แตก
ใช่ อันนี้ได้ ได้กล่าวคำมานะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ไม่ไม่พูดดีกว่าเนาะ
ครับ
เออบางสิ่งบางอย่างก็พูดไม่ต้องพูดดีกว่าเนาะ
อ่าอ่าอ่ามีอ่าเริ่มเริ่มเริ่มมีแล้วอ่าเริ่มมีพ่ออาจารย์รู้แล้วว่า
เออ อ่า
เอ่อไม่ว่าที่วัดไหนถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทพเทวาท่านอยู่
อืม
<coughs> ถ้าพระไม่ ปฏิบัติดีไม่ปฏิบัติชอบจริงๆไม่สามารถที่จะ อ่าอยู่ใน ศาสนสถานวัด
อืม
นี้ได้เป็นอันว่าต้อง มีการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับได้ออก
อ่า ก็คงเป็นอย่างนั้นนะ
อ่า แต่อาจจะมา ที่ไม่ได้อยู่ยังไงอันนั้นก็ขอข้ามไปนะครับอ่าเอ่อก็เลยพระอาจารย์เริ่มรู้แล้วโอ้ตรงนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ
อืมอืมขอข้ามไป อืม
ก็มีอะไรที่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือพระอาจารย์เห็นมาครั้งแรกเนี่ย เอ่อองค์พระพุทธรูปที่เป็นองค์ที่เก่าแก่มากที่สุดก็คือองค์ องค์เทพประธาน
องค์ทององค์ทอง
องค์สีทอง
องค์ทอง
ครับที่มีองค์ปู่พญานาคราช
ใช่
ใช่ไหมครับ
องค์ทอง
อายุกี่ปีแล้วครับพระอาจารย์
ประมาณสิบกว่าปีคุณโยม ประมาณสิบกว่าปีเพราะว่า
อืม
รู้ข่าวมาว่าท่านพระอาจารย์องค์ก่อนๆท่านสร้างไว้
อืมอืม
แล้วท่านก็มีปัญหาแล้วก็เลยอยู่ที่นี่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อีก
นะ อ่าเป็นเจ้าอาวาสนะ
อ๋อ
รับตาตั้งเรียบร้อยนะ
อืมอืม
พูดถึงว่าอาตมาภาพมาอยู่นี่ก็ได้เป็นเจ้าอาวาสองค์ที่สอง
ได้แต่งตั้งนานไหมครับอยู่กี่ปีได้แต่งตั้ง
ได้องค์ที่สอง ต่อ ต่อจากนั้นต่อจากนั้นก็ มีพระมาอยู่มาอยู่ก็ไม่ทันได้แต่งตั้งรักษาการ
ก็เป็นนั้นไปอีก
นะ เออแล้วก็มีการมีอันเป็นไปอีก
ตอนนั้นพระอาจารย์อยู่แล้วไหมอยู่
อย่างอย่างอย่าง
อ๋อยังไม่มา
อ่า
คือคือเหตุการณ์มัน มันทำให้เราเนี่ยหมุนเวียน
ใช่
เข้ามา
ใช่
ครับ
อาตมาภาพมาอยู่พรรษาแรกก็ยังไม่ได้เป็นรักษาการพรรษาสอง พรรษาสองได้เป็นรักษาการ
ครับ
แล้วก็เพิ่งได้แต่งตั้ง ตาตั้งจากเจ้าคณะจังหวัดเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาพศหกห้า
อืม
ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
นะ
ก็พระอาจารย์มาอยู่ก็ญาติโยมก็เริ่มศรัทธา
ญาติโยมก็ทำบุญใส่บาตรดีศรัทธาดี
อืม อืม
มีความเชื่อ
หลังจากที่เงียบสงบมานานนะครับเกิดการเลื่อมใส
ใช่
ที่พระอาจารย์เข้ามา
แล้วก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าเข้ามา
อืม
เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ
ครับ แต่เป็น ที่ยืนยันแต่ว่าพระอาจารย์ไม่ไม่ขอพูดถึงนะแต่ว่ามี
ใช่
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนในที่นี่นะครับ
ใช่
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน
ก็มีญาติโยมที่มาบอกกล่าวเนาะ
ใช่มาบอกกล่าว
โดยที่อาจารย์นี่ก็ก็คือปฏิบัติ ศาสนกิจของพระสงฆ์
ใช่ก็ทำกิจวัตรของเราประจำ
ปฏิบัติ อืมอืมอืม
นะประจำแล้วอีกอย่างหนึ่งอาตมาเป็นคนที่ชอบสวดมนต์
อืม
ชอบสวดมนต์ไหว้พระ
ครับครับ
จะย้อนจะร้อนจะย้อนไปตอนที่ว่าป่วยนะ
ครับ
ตอนที่ว่ามาบวชใหม่ๆพูดพูดไม่ได้นะ
อ่าฮะครับเป็นยังไง
ลิ้นแข็ง
อ๋อ
ลิ้นแข็งนะตอนอาตมาบวชใหม่ๆแม้แต่ท่องขันนาค ก็บางทีนะต้องย้ำ เพราะว่าท่องออกไปบางทีเสียงไม่มี
ไม่ไปบ้าง
แล้วก็ไม่ชัด
เพราะอะไรครับ
ลิ้นแข็ง ลิ้นแข็งกรามแข็ง แต่อาตมาก็ไม่ได้ย่อท้อนะไม่ได้ย่อท้อ
ต้องต้องเป็นในเวลาสวดไหม
อ่าก็คือว่าบางทีเนี่ย
หรือหรือปกติก็ลิ้นแข็ง
เวลา เวลาพูดเวลากล่าว จะลิ้นแข็งพูดไม่ได้
อืมครับ
อาตมาภาพก็ นั่งสมาธิบางทีก็นั่งสมาธิหรือว่านั่งสวดภาวนาในใจ
อืม
ก็มันทำมาเรื่อยมาเรื่อย
สู้
ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตา
สู้ตลอด มันเป็นอย่างนั้นนานไหมฮะที่ลิ้นแข็งๆแล้วจะสวดจะสวดทีไรนี่ลิ้นจะแข็งทุกที
ใช่
เออ
เป็นมานาน
กี่ปีฮะ
ตอนที่ว่า ก็สี่ สองสองปีนี่นะก็คือเริ่มคลายแล้วสองปีเริ่มคลายเริ่มคลาย
แต่เราก็สวดอยู่นั่นแหละ
ใช่เราสวดในใจ
เจ็บปวดไหมมีการเจ็บปวดมีอะไรไหม เวลาลิ้นมัน
มัน มันตึงไปหมดเลย มันตึงขึ้นมานี่หมดเลยนี่ ตึงขึ้นมานี่หมดเลย
ก็ไม่รู้สาเหตุ
ไม่รู้สาเหตุ แต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่า อะไรนะเส้นเลือดตีบตันนะ
อืม
ไขมัน
ปลายประสาทอะไรบ้างอะไรประมาณนี้อืมเกี่ยวกับเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับเส้นประสาท
อ่า ใช่ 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 นะทาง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 วิทยาศาสตร์
ก็ไปหาหมอ เออ
เออ
แต่เรารู้แหละไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของโรค
อืม เราเรามองไปใน ในทางศาสนา คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่าคนเราเนี่ยเจ็บป่วย มันต้องมีสาเหตุ มันมีเหตุมา
อืมอืมอืม
มันถึงมีปัจจัยตามมา มีผลตามมา
อืมครับครับ
ก็ถึงได้ตัดสินใจได้บวชรอบสอง
เอออืมอืม
เข้ามา ตัดสินใจบวชรอบสองเข้ามา
ครับผม
อ่า ตอนนี้ก็ ร่างกายก็ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ เพราะว่าเราหมั่นสวดมนต์ สวดทุกเช้าทุกเย็น
อืม
อ่า นอกจากวันไหนที่ว่ามีภารกิจช่วงเย็นอาจจะไม่ได้สวด แต่ตอนเช้าเนี่ย จะหาช่องขาดยาก การทำวัด
อืมครับ
สวดมนต์ทำวัดพยายามทำทุกวัน
สู้กับความยากลำบาก ที่มันมันสวดไม่ได้
อืม
ดินแข็ง
ใช่
แต่ก็ไม่ย่อท้อ
ไม่ได้ย่อท้อ เรานั่งนึกเอาก็ได้ เรานั่งจุดเทียนธูป จุดเทียนซ้ายขวาจุดธูป แล้วก็นั่งต่อหน้าองค์พระประธาน
อืม
แต่เราก็เลึกถึงอักขระ มนต์
นะฮะอ๋อ
อยู่ตลอด
ไม่ไม่ออกเสียง
ออกเสียงไม่ได้
นึกเอา อ๋อนึกเอาเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห พระอาจารย์
ออกเสียงไม่ได้
อืม
นะ
เคยเคยได้ เอ่อขอพรขออะไรไหมครับถ้า ถ้าข้าพเจ้าสวดหรืออะไรเนี่ยให้ มีไหมครับมี
ไม่ไม่ไม่เคยขอ
คือก็เราก็ไม่รู้ว่าก็เป็นโรคธรรมดาคิดว่าเป็นโรคธรรมดา
ไม่เคยขอ อืมเพราะเพราะว่า อาตมาเชื่อว่า ไม่มันมันมันเป็นเรื่องกรรมมากกว่า
อ๋อ
มันเป็นเรื่องกรรมมากกว่า
อืมวิบากกรรมใช่ไหม
วิบากกรรมมากกว่า
เออ
นะ
ก็เหมือนว่า เอ่อ ถ้ามันพูดถึงทางพระพุทธศาสนาเนี่ยหรือเรื่องความเชื่อเนี่ยก็
อืม
ก็มี อ่าอะไรที่ต้องทดสอบ
ใช่ต้องทดสอบเพราะว่าศาสนาหลักของศาสนาจริงมัน พูดได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เหรอ
ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เทพเทวาท่านมาสร้างวัดสร้างมา
อืม
สามารถเปิดได้ครับไม่อุตริเพราะว่าเราเราพูดในความจริง
อืม
พูดใน สิ่งสิ่งที่มีอยู่
อืม
อ่าเป็นยังไงครับอาจารย์
อาตมาภาพเชื่อว่าต้องลงมือปฏิบัติ ต้องลงมือปฏิบัติมันถึงจะสำเร็จ
อืม
และถึงจะลุล่วงด้วยดี
ครับ ครับ ปฏิบัติด้วยตัวเราอย่างนี้แหละ
ใช่
หลังจากนั้นก็ สวดมนต์ค่อยคลี่คลาย
ใช่
การการที่สวดไม่ได้การตึงการอะไรที่มันก็
ใช่ ใช่
ค่อยๆคลายลงไป
ใช่แต่ก่อนเนี่ยอาตมาดำมาก ดำมากตอนมาอยู่ใหม่ๆนี่ญาติโยมยังบอกว่าอาจารย์ดำมากเลยตอนมาใหม่ๆดำและผอม
อืม อืม ครับ ก็ ก็ด้วยบุญของเรา เอาล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลได้ผ่านมา แสดงว่าอ๋อ เอ่อ เขาไม่ให้เราเป็นฆราวาสแล้ว
อืม
เขาให้เป็นพระ
แล้วอาตมาภาพก็คงจะ แล้วอาตมาภาพคิดอีกนะว่าคงที่ว่าได้มาอยู่ตรงเนี้ยเขาคงจะให้มาที่นี่
อืมอืม
เออได้มาที่นี่
ครับ
เออเราไปอยู่ที่ไหนๆก็อยู่พรรษาเดียว
อยู่ไม่ได้
อยู่พรรษาเดียว
อ่า
อืมเพราะว่าไม่อยากอยู่
ต้อง อืมอืม
ไม่อยากอยู่
ใจคิดมาเห็นแล้วคิด คิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมว่า
อ่า
ผูกพัน
ใช่
ผูกพันตรงนี้
ใช่
แล้วมาอยู่เป็นไงครับความผูกพันความสงบสุขความ
มันหลายๆเรื่อง
เกิดขึ้น โดย โดยทันตาเลยไหมว่าเราอยู่สงบร่มเย็นเป็นสุข
ใช่ ก็อานิสงส์ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ญาติโยมก็มีมีแรงศรัทธาขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะ
ครับ
แต่พูดถึงว่า อาตมาไปอยู่ที่ไหนๆอาตมาก็อยู่อย่างเรียบง่าย
อืม
อยู่อย่างเรียบง่าย
ครับ
ไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรมากมาย
อืม
เราอยู่อย่างตามมีตามเกิดหรือว่าตามอัตภาพ
ครับ เราบวชเป็นพระเราต้องปฏิบัตินะฮะ ศาสนกิจของ
ก็ก็อย่างน้อยๆก็ต้องกิจวัตรสิบอย่างก็ต้องมี ใช่ไหม
ครับ
กวาดอาวาสลานพระเจดีย์หรือว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้นี่ก็คือว่า ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยม
ครับ
ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมหรือว่า หมั่นสวดมนต์
อืม
ทำวัดเช้าวัดเย็น
ครับ
นะเพราะว่ามันจะเสริมสร้างบารมีธรรมให้ทุกๆคน
ครับ
ที่การลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
เอ่อแล้วแล้วอยู่มา พรรษาที่เท่าไหร่ครับถึงมี สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
อาตมาภาพมาอยู่ที่นี่ครั้งแรก หรือว่าเริ่มมาครั้งแรกก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนี้หกสิบสี่
อืม
หกสิบห้า ใช่ไหม
ครับ สิบสามหกสิบสี่หกสิบห้าสามปี
อ่า อันนี้ท่านก็มาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
เนี่ยองค์องค์ประธานองค์ องค์ดำองค์แดงหรือว่าองค์ องค์ประธานทรัพย์นี่ท่านก็มาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกา
อืม อืม อืม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เองที่ผ่านมานี่เอง นะ
นี่แหละครับเป็นอาจารย์พอจะพอพอจะทราบนะครับว่าที่เรา ปฏิบัติมา สิ่งเหล่านี้เทพเทวาท่านท่านเล็งเห็น ท่านเริ่มเริ่มเหมือนว่า พูดกันแบบชาวบ้านก็คือมาช่วยพระอาจารย์
อืม
สร้างวัด
อืม
จะมีญาติโยมญาติธรรมเริ่มมาแล้ว
อืม
ก็พูดถึงองค์เทพ ท้าวองค์เวสสุวรรณ ก็ที่พอรู้ก็คือท่านเป็นเทพที่ บำรุงพระพุทธศาสนา
ใช่
ดูแลมนุษย์ดูแลโลกมนุษย์เรานะครับ
ใช่ ใช่ใช่
พระอาจารย์ พอจะบอกได้ไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมามาได้อย่างไรมาจุติ เอ่อ ประมาณไหนที่อาจารย์พอที่จะบอกกับลูกศิษย์ลูกหาได้ไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ท่านปฏิบัติมา พระอาจารย์ปฏิบัติมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยังไงแล้วสิ่งเหล่านี้มามาแบบไหน มาประมาณประมาณไหนพออาจารย์เล่าให้หน่อยครับว่าเป็น ที่มาที่ไปของปู่เนี่ย ครับ
ที่มาที่ไปของปู่นี่ ท่านเป็นองค์เทพที่อยู่ ชั้นสวรรค์ที่หนึ่งจาตุมมหาราชิกา
อืม
นะท่านเป็นเทพ ท่านท่านไม่ใช่เป็นยักษ์นะ
อืม
แต่ท่านแปลงร่างได้หลาย นะได้ได้หลายรูปแบบ
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากจะแปลงเป็นร่างยักษ์
อืม
นะ เออบางบางทีก็เป็นสีเขียว
ที่ที่เคยเห็น ทุกคนเห็นอ่า
สีเขียวสีแดงสีดำสีขาว
อืม
นะนั่นก็เป็นสีสีที่ว่าท่านอยากจะให้เป็น
อืมครับ
แต่พอที่รู้ๆมานั้นก็คือว่า องค์เทพท้าวเวสสุวรรณจริงๆเนี่ย เนื้อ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 ของท่านอาจจะเป็นสีทอง เนื้อของท่านจะเป็นสีทองนะ ท้าวเวสสุวรรณ
เดิมๆเลยดั้งเดิมของท่านเลย
ใช่เพราะว่าองค์เทพจะเป็นสีทอง
ครับ อืมอืม แล้ววัดนี้ก่อนที่พระอาจารย์เอาละพอพอมา ได้หนึ่งภาษาสองภาษาเนี่ย พอจะรู้แล้วเนาะว่า มันเป็นน่าจะเป็นเมืองเก่านะครับอาจารย์
มันมันบอกยากนะโยมมันบอกยากนะ
อืม อืม
มันบอกยาก
ครับ
แต่พูดถึงว่าสถานที่เนี่ยมันร่มเย็น นะร่มเย็น ร่มเย็นด้วย ด้วยธรรมหรือด้วย ด้วยอานิสงส์ หรือว่าด้วยที่ว่าเราเคยอยู่ที่นี่
ครับ
นะเราก็บอกไม่ได้
อืม
เราบอกไม่ได้
ถ้าพูดถึงในความเชื่อก็อาจจะเป็นอดีตชาติที่เราเคย
ใช่
เคยเคยมาอยู่ที่นี่
ใช่แต่อาตมาภาพสัมผัสได้ก็คือว่าตรงเนี้ย มีเทพเทวาที่ปกปักรักษาอยู่ นะ
ครับ
มีเทพเทวาปกปักรักษาแล้วก็คอยช่วยอาตมาด้วย
ครับพอจะบอกได้ไหมครับพระอาจารย์มีองค์ใดบ้าง
มีมีมีเจ้าปู่
เอ่อเจ้าปู่ อะไรครับที่อยู่ด้านนู้นใช่ไหม
ใช่อยู่ ใต้ต้นโพ
อืมปู่อะไรครับ
ปู่โสมย่าทรัพย์
เอ่อครับ หนึ่งอย่างแหละที่มีที่มีแน่นอน
อ่า ปู่โสมย่าทรัพย์ใช่ ใช่มีแน่นอน
อืม ครับแล้ว ท่านที่สองนะครับ
ท่านที่สอง
ครับ
ไม่ไม่รู้
แต่มี
มีมีแน่นอน
อืม ครับ ก็เห็นเป็น รูปที่อยู่ข้างๆพระพุทธรูปก็คือ ก็คือขาดไม่ได้ก็คือ ปู่พญานาคราช
ใช่
ครับ
ปู่ย่า
เข้าใจสีนี้น่าจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธ ที่ตามที่คุณคิมฝันสื่อถึงใช่ไหมฮะ
เหรอ ก็ สีนะอาตมาก็มาถ่ายเองนะนะ
อืมครับ
แต่แต่ก่อนนี้อาตมามาใหม่ๆนะโทรมหมดทุกอย่าง
อืม
นะองค์พงองค์พระโทรม
ครับ
อาตมามาทาสีใหม่อะไรใหม่มาแต่งเติมใหม่
อืม อืม
นะแล้วรถวัดนี้ก็เหมือนเหมือนกับล้างอย่างที่โยมว่านั่น
อ่าครับ
เหมือนกับจะล้างนะ
ครับ
ล้างแหล่ไม่ล้างแหล่เพราะว่าไม่มีไม่มีพระดูแล
ครับเหมือนว่าเขารอ
ไม่มีพระดูแล
บางอย่าง รอพระอาจารย์แหละพูดง่ายๆเหมือนว่าเหมือนว่า
เออ
รอมา
อืม
รอการเวลาที่จะมา ให้พระอาจารย์ได้สร้างสถานที่แห่งนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ
อืม
ที่เห็นเห็นก็คือองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
ซึ่ง มีลูกศิษย์ลูกหามามาเยอะไหมครับอาจารย์ตรงนี้
ก็มาเรื่อยๆ
ถ้ายังไม่เปิดเนตรนะฮะที่ที่ปิดตาอยู่นี่ยังไม่เปิดเนตรใช่ไหม
มาเรื่อยๆ ใช่ ใช่ยังไม่เปิดเนตรที่ว่าปิดผ้าแดงอยู่นี่ก็ยังไม่ได้เบิกเนตร
อ่า ครับ ครับ
นะ เพราะว่ารอองค์ประธาน
อ่ะเดี๋ยว อืมอืม
นะองค์ประธานก็จะมาประมาณสิ้นเดือนนี้นะ
ครับ
ประมาณสิ้นเดือน
อ่ะเดี๋ยวเรา
เพราะว่าวันที่วันที่เจ็ดมีนานี่ก็จะมีการ รำถวาย
ทำถวายองค์ปู่
ใช่
โดยคุณทิมใช่ไหมครับคุณทิม
โดย โดยคุณคิมนำเป็นประธานนำมาแต่
ครับ
แต่น้องสาวของคุณคิมอยู่อยู่
อืมอืม
ญี่ปุ่น
อืม
นะเขาจะมามาแก้บุญ
ครับ อืม ครับอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวจะให้นำอ่าพระอาจารย์ดุลได้ไป อ่า พาเดิน ดูรอบๆวัดนะครับมี
ได้
อะไรบ้างนะครับมีพระพุทธรูปสมัย ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มีองค์พระศิวลีนะครับ
ได้
เดี๋ยวเรา ตามพระอาจารย์เดินพาดูรอบๆวัดนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็เป็นสถานที่ โบราณนะครับ ตรงนี้นี่น่าจะประมาณแปดสิบเจ็ดสิบปีได้ไหมครับอาจารย์
เจ็ดสิบกว่าปีกับแปดสิบปี นะ
อืมอืมที่วัด
แต่ก็คือว่าวัดแห่งนี้ก็ยังไม่มี เสนาสนะอะไรมากมาย เพราะว่าส่วนมากมีพระมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้อย่างที่อาตมาบอก
ครับ
มีพระมาอยู่ก็อยู่ พรรษานึงก็ไปไม่ถึงพรรษาก็ไป
อืม
นะ
อืมครับ
เพราะว่าญาติโยมอยู่ที่นี่เขาเป็นสักขีพยานได้
อืม ครับ ญาติถ้าไม่ปฏิบัติญาติโยมเขาก็ไม่ศรัทธา อาจารย์
ใช่
ถ้าไม่ปฏิบัติไม่สวดมนต์ไม่ภาวนา
หนึ่งถ้า หนึ่งถ้าพระไม่บิณฑบาต นะ ไม่รักษาเวลา ไม่มีระเบียบวินัย
อืม
ไม่ต้องพระหรอกคุณโยม
อืม
แม้แต่คุณโยมนะไม่ไม่มีระเบียบวินัย
อืมครับผมครับ
นะ ไม่รู้จักทำภารกิจของตัวเอง
ครับไม่รู้จักหน้าที่เนาะ
ก็ ไม่รู้จักหน้าที่พูดง่ายๆก็คือว่าไม่รู้จักหน้าที่ของตน
ครับ นี้
มันก็เลยทำให้ให้คนหมู่มากหรือว่าคนหมู่มากเขามองมันก็เสื่อมศรัทธา
อืม
ก็ไม่ไม่เกิดความเชื่อ
ครับ
นะ
เทพเทวาท่านก็ไม่อยากให้อยู่
ก็คงเป็นอย่างนั้นนะนะ
ครับผมอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราให้พระอาจารย์เดินชมรอบๆวัดครับมี อะไรบ้างวัตถุโบราณตั้งแต่สมัยไหนแล้วเดี๋ยวเอ่อพระอาจารย์ได้เดินรอบวัดเลยครับ อ่าเดี๋ยวเรา
ใช่
จะ ให้พระอาจารย์เดินนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่
ไป
องค์พระประธานองค์ขาวใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่แต่แต่แต่ที่แรกอันนี้คือคือว่าองค์ทองเนี่ย นะท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แต่พอมีพระมาอยู่อีก พระสงฆ์มาอยู่ท่านก็ มีความคิดที่ว่าจะสร้างพระองค์ขาวขึ้น นะ อ่าก็พระองค์ขาวก็หันหน้ามาทางทิศตะวันตกเลยทิศทิศใต้ทิศใต้นะขอโทษ แล้วนี่พระ